สวัสดีค่ะ วันนี้แป้นนะ ไปซื้อหมูมานะคะ นี่ ซื้อหมูสามชั้น สวยไหมเอ่ย สามชั้นต้องเป็นอย่างนี้นะคะ มีหนัง แล้วก็มีเนื้อตรงนี้นะคะ จะสีชมพูค่ะ สีชมพูอ่อน นี่คือสีชมพูเข้ม คือสามชั้นจริงๆนะคะ นี่ เราซื้อมา2เส้นนะคะ เสร็จแล้วเราผสมนี่ค่ะ คอหมูนะคะ เราต้องซื้อคอหมูอย่างนี้นะคะ นี่ มันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้ เอาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักคอหมูกินกันเลยค่ะ เรามาล้างน้ำก่อนนะคะ เพื่อจะเอาสิ่งที่สกปรกนะคะ ออกไปให้หมดนะคะ อันนี้เราเลือก โอ้โห วันนี้หมู สวยมากค่ะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย โลหนึ่ง 180 บาทนะคะ เพราะว่าเราซื้อแถวบ้านเราไม่ได้ซื้อตลาดใหญ่ เพราะว่าตอนนี้โควิดเข้าค่ะ เราก็ต้องซื้อของแพงนิดนึง แต่ว่าเราได้คุณภาพที่ดีอะค่ะ เดี๋ยวเราล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาหมักกันเลยค่ะ เราได้ชิ้นนี้มานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแล่ให้มันบางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปปิ้งหรือไปทอดเนี่ย ข้างในอาจจะสุกลำบาก มันต้องใช้เวลานาน เราก็จะมาแล่เป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะ เราแล่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่งั้นชิ้นมันจะหนาเกินนะคะ นี่ค่ะ เป็นเส้นสวยงามเลย ถ้าเกิดใครไม่ชอบมันก็เอาออกนะคะ แต่ว่าอันนี้ชอบมันค่ะ ชอบมันมันติดมันอะถึงจะมีรสชาติที่อร่อย พร้อมแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาหมักอย่างง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราต้องทำยังไงที่ให้หมูอะสีสวยแล้วก็ไม่คล้ำนะคะ อ่ะ อย่างแรกเลย ใส่เกลือไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ไปช้อน เนี่ยค่ะ พอแล้ว แล้วก็น้ำตาลค่ะ ไม่ต้องพูนนะคะ แค่เสมอช้อนพอ แล้วก็ ซอสค่ะ อ่ะ อีกหน่อย เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้ว พริกไทย แล้วก็กระเทียมค่ะ เท่านี้เองค่ะ แล้วก็เราก็จะมาคลุกกันเลยค่ะ เราแค่เอารสชาติอย่างเดียวนะคะ วิอันนี้ลืมแล่ เนี่ยถ้าเกิดไม่แล่นะคะ มันก็จะหนา เดี๋ยวมันจะไม่สุก เพราะอันนี้แล่แล้ว ถ้าเกิดเราไปทอดเนี่ย เราชุบแป้งทอด ได้นะคะ เพราะว่าเราจะชุบแป้งอย่างบางๆ เพราะว่าบางบ้านน่ะเขาไม่มี เตาไงคะ ไม่มีเตาถ่าน ก็ ทำได้เหมือนกัน นี่ค่ะ พอเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราขยำประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะ เราทำรสไม่ต้องจัดมากนะคะ เพราะว่าบางคนเขาไปทำ ยำหรือลาบน้ำตกอีกนะคะ หรือว่าจะไปชุบกับไอ้น้ำจิ้มแจ่วอีกนะคะ มันจะได้ไม่เค็มเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็ จะมาใส่ถุง แล้วก็ใส่ ไอ้เก็บกล่องใส่กล่องก็ได้ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมักหมูง่ายที่สุดเลยนะคะ อันเนี้ย แต่ว่ามีรสชาตินะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ หวานเค็ม แล้วก็ใส่พริกไทย แล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ เพื่อจะดับกลิ่นคาวของหมูนะคะ โอเค เราสอนเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาใส่ถุงกันเลย เก็บไว้นะคะ แป้นจะเก็บไว้ข้ามคืนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันใหม่ อันนี้ใส่ กล่อง ได้เลย เนี่ยทั้งหมดโลนึงค่ะ ดูจบแล้วกดติดตามกด ให้แป้นด้วยนะคะ ง่ายๆสไตล์แป้นด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คอหมูย่างหมักนะคะ นี่ ถ้าเกิดใครอยาก รู้สูตรก็ต้องเปิดซ้ำๆดูนะคะ สีเราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำหลายๆอย่าง นะคะ อยากรู้อยากอะไรก็กดติดตามเลยนะคะ กดง่ายๆสไตล์แป้นเลยนะคะ เดี๋ยวแป้นจะทำคลิปอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ